ครับที่ลงคลองได้เมื่อกี้ครับนี่
ต้มจิ้มได้อยู่
ครับปลาครับโอ้โหสดๆเลยครับนี่ สวัสดีครับพบผมเช่นเคยนะครับกับช่องมายองคุงนะครับ วันนี้ก็นะครับผมอยู่ที่อ่าง อะไรนะ อ่างดอกกายนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทีมงานนะครับ มา ทำคลิป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเห็นเขาบอกว่าเขาจะพาผมมานะครับ น่าจะเป็นคลิป หากุ้งนั่นเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะหากุ้งได้เยอะได้น้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิป Let's go เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ ซึ่งผมได้พบเห็นของสิ่งของแปลกประหลาดไม่รู้ตัวอะไร
เสียมอสเป็นไงครับเสียมอส
หาหอยพอได้อยู่
ไปดูหอยเราดิดูหอยเราดิหอยเรามีไหม
หอยมีแล้ว มีแต่หอยเข้าแล้ว
นี่ครับโอ้ได้หอดปลาควาครับ เฮ้ยปลาควากันเลยครับบัดที่ ปลาควาก็มีได้เลยบ่แม่นบ่คือว่าได้ปลาควาหอดปลาควา
พูดดัง อย่าเอาดังไป
พูดอะเบิ้งครับบักหอยโอ้มีหอดเกือบครับ มึงด้วยครับเพียบักหอย บักหอยยังครับบักหอยจูบครับบักหอยจูบ
นะครับ ผมจะพา ทุกคนนะครับไปดูนี่ครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ถือว่านะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ ทีมงานพาทีมงานมาหาปลานะครับ เป็นปลาได้มานะครับปลาตะเพียนนั่นเองนะครับ แล้วก็มีทีมงานเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับ แล้วก็ มียูทูบเบอร์ด้วยนะครับนี่ยูทูบเบอร์นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ คนนี้ก็ยูทูบเบอร์เหมือนกันเนาะ นี่ครับ
ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์
นี่ครับ ก็บรรยากาศเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ซึ่ง หาปลากันนะครับ นี่ ครับปลาครับ อันนี้ปลาตะเพียนเนาะ
ตะเพียนครับ
ก็ได้มาประมาณ คร่าวๆประมาณ2 โลเนาะ2 โล นี่เสียเกิลครับ แล้วก็เสียมอสนะครับ
มา
นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับปลานะครับกำลังเอามานะครับ เป็น ทีมงานวันนี้นะครับ ซึ่งมาหาปลากันนะครับ พอดีเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุด3 วันนะครับ ก็พาทีมงานนะครับ มาหาบรรยากาศด้วยมาครับ มา หาบรรยากาศ แล้วก็มาหาปลามาหาทำ กับข้าวกินนะครับ มาหาใช้ชีวิตแบบลองดู นี่ครับ อันนี้พี่แซมนะครับพี่แซม
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่
มายองคุงครับเข้าหน้าหนาวแล้วครับ
หน้าหนาวแล้วครับ
ขาแตกครับ
โอ้โห
ลืมท่าครีม
นี่ครับแล้วก็จะมียูทูบเบอร์นะครับนี่กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับเพื่อที่จะอัพ ไปใส่ของเพจนะครับก็ติดตามด้วยนะครับ เพจช่อง กินแหลกแปลกดีนะครับนี่ครับ อบตนะครับนี่ กินแหลกแปลกดีนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูซึ่งจะเป็นเมนู น่าจะเป็นลาบปลาตะเพียนนะครับ
ก้อยครับก้อย
ไอ้ก้อยใช่ไหม
ก้อยมะนาวครับผม
ก้อยมะนาวไม่ได้ก้อยปลาตะเพียนบ่
ก้อยอันนี้
อันนี้นี่ชื่ออะไรครับ
สอนรามครับสอนรามครับ
โอ้โห สุดหล่อเลยครับ วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตี 4นะครับ
ครับผม
เพื่อมา
ตีสี่ครับรอมายองคุงอย่างเดียวเลยครับ
รอ มายองคุงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีปลานะครับ นี่ครับปลา แล้วครับตอนนี้ก็นี่นะครับคือฝีมือนะครับที่ไปหาปลาได้เมื่อกี้นะครับที่ลงคลองได้เมื่อกี้ครับนี่
ต้มจิ้มได้อยู่นี่
ครับปลาครับโอ้โหสดๆเลยครับนี่ ครับทีมงานนะครับ เสียมอสครับเสียเกิลครับนี่
นี่ครับทีมงาน
นี่ มาไม่ทันเพื่อน แล้วก็มาดูครับนี่วิธีการขูดนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้นี่เราจะทำอะไรกินครับนี่
ลาบครับลาบ
ลาบเลือดไม่ต้องเอาเลือดเสียมอสแทน
หวานนั่นแหละ
โอ้โห สดๆเลยครับปลาครับโอ้โหปลาสดๆเลยครับนี่ ประมาณ2 โลครับเมื่อกี้ นี่ทำปลาครับจะลาบปลาครับเสียมอสครับ ปลาครับ สดๆเลยครับ
ตื่นเต้นพูดถูกครับได้ปลา
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ โอ้โหนี่ครับโอ้โหมีแต่รุ่นนี้เลยนะครับนี่ประมาณ2 โลครับปลา นี่ครับ เสียเกิลครับนำทีมโดยเสียเกิลนั่นเองครับ แล้วก็พี่สายันสัญญานะครับ นี่ครับเป็นคน ตื่นตั้งแต่เท่าไหร่ เมื่อคืนไม่ได้นอนมั่ง <laughs> ตื่นเต้นอยากมา <laughs> นี่ครับเสียมอสครับตื่นเมื่อคืนตื่นกี่ทุ่ม
ตื่นตี 3
ตื่นแต่ตี 3ครับ มาถึงนี่กี่โมง
ตี 5
ตี 5เซเกิลแล้วครับ เซเกิลตื่นกี่โมงครับ ฮะตื่นกี่โมง <laughs> เห็นได้ข่าวว่าตื่นตี 4
ตี 4ครับผม
ตี 4โอ้โหกว่า มาถึงห้องผม กว่าจะได้
รอมายองครับ
รอผม
ฝั่งนี้จะเป็นภาคมันเทศ
แล้ว นี่นะครับชื่ออะไรครับ
บิวครับผมบิวฟอร์ด
อันนี้ตื่นกี่โมงครับนี่เพื่อมาเนี่ย
ตื่นผมตื่นตี 5
ตี 5มาถึงนี่เมื่อกี้
7:40
40ตื่นตั้งแต่ตี 5
ครับ
แต่มาถึงนี่6 โมง
7 โมง
โอ้7 โมง
ไปเล่นกอล์ฟ <laughs> มั่วลงสนามกอล์ฟครับ
วันนี้ก็จะมี ตำส้มตำด้วย แต่ตอนนี้ลาบปลาก่อนครับนี่ ครับ เอาละครับตอนนี้ก็นะครับถือว่าทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ก็เหนื่อยจากการหาปลานะครับก็นี่ครับ มีทั้ง อะไรครับนี่ต้มปลา
มากิน ปลาน้ำอบตนะครับ นี่มาพาทีมงานมา
ก็จะมีต้มปลานะครับแล้วก็อันนั้นลาบอะไรลาบหมูไม่ใช่ลาบปลา ปลาอะไรปลาตะเพียนมั้ง แล้วก็ส้มตำนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับซึ่ง
โอ้กินไปแล้วแซ่บ
ก็ประมาณนี้นะครับ มา นานเจอกันทีหนึ่งนะครับก็มารวมทีมงานนะครับ
มาแล้วครับมานำอบตแล้วครับ
ยูทูบเบอร์นะครับนี่ครับ ก็ฝากช่องด้วยครับ ฝากช่องด้วย
ซีดีครับ
นะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ด้วยนะครับนี่ก็แล้วก็
อะไรมากนอกจากความไร้สาระของ
ครับ ดูสนุกสนุกขำๆนะครับแล้วก็นี่ก็ พี่อะไรครับ
หัวฟูครับหัวฟู
หัวฟูสังเกตดูผมรู้นะ
สัญญาไปพ่อผมก็ อินดี้แซมมี่ครับภาษาอังกฤษครับอินดี้ตัวเซตครับแซมมี่
ครับก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube แกด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับนี่ครับทีเด็ดของทีมงานเลยครับ
อบตครับอบตช่องม่วนชื่นกินแหลกแปลก
ดีครับแล้วก็นี่ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดของเสี่ยมอสด้วยนะครับนี่เสี่ยมอสครับ เสี่ยมอสเสื้อสีน้ำเงินนะครับ
เราหนีเมียมาก
ก็ ขออวยพรนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองใน ธุรกิจการงานนะครับแล้วก็ขอให้ มีโสดยังครับโสดไหมโสดไหม
ไม่โสดครับ
ไม่โสดนะครับก็
อย่าถึงเมียดา
ถ้าไม่โสดก็ขอให้นะครับ รักเมียนานๆนะครับ แล้วนี่ครับ
เดี๋ยวจะบอกเลขบัญชีไปเด้อ
นี่แสดงครับเสียเกิลนะครับนี่
ครับนี่ครับ
มีช่องฝากไหมมีช่องฝากไหม
ช่องคลอด
จะบอก
นี่นะครับ นิ่งสวงครับ
นิ่งสวง
นิ่งสวง Channel
อ๋อนิ่งสวง Channel อันนี้ทำยังทำ YouTube ยัง
ยังครับยัง
ยังแต่กำลังที่จะเริ่มใช่ไหม
ขั้นบ่หัวกันนิ่งสวงเอานะ
นิ่งสวงนิ่งสวงแต่ก่อนฮาสวงใช่ไหมแต่พอทำคลิปแล้วมันไม่ฮาก็เลยนิ่งสวง อ๋อที่อันนี้ที่มาที่ไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะกินให้ดูนะครับว่ามันอร่อยหรือเปล่า น้ำสดน้ำครับแซ่บๆครับ
โอ้ยผู้ใดสิไปสดน้ำ สดอยู่ผู้เดียว
แซ่บแซ่บหลายอยู่ครับเพราะว่าวันนี้ก็ ถือว่านานๆได้บรรยากาศด้วยอร่อย
งั้น
นี่ครับพี่น้อง
เอาเลยกันกินข้าวค่อยคือสิกินเราได้
โอเคครับเดี๋ยวไม่ทันเขาหิวข้าวแค่นี้แหละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืม ฝากช่องติดตาม
เขาบ่ขึ้นหรอกมัน
มายองคุงด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
กินไม่เป็นเลยเนาะติดมือติดไม้ติดมือ
เหนียว